สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้มารีวิวฟืมทอผ้าจะส่งให้ลูกค้ามื้ออื่นเด้อค่ะ เปิดทำการมื้อวันจันทร์แม่บุญหลายฟืมทอง ก็จะได้ส่งให้ค่ะ กล่องแรกไปจังหวัดสุพรรณบุรีเด้อค่ะ เป็นฟืมลายขิด หลายรอยไม้ชิดจ้ะงามๆค่ะ ส่วนด่างที่สองกล่องที่สองค่ะก็ไปร้อยเอ็ดค่ะ เป็นฟืมทอผ้า สิบห้าลบเจ็ดสิบหกเซนเด้อค่ะ มื้ออื่นเช้าแม่บุญหลายฟืมทองก็จะได้ส่งให้ค่ะ ขยับมานี่ค่ะใกล้ๆกันมานี่ก็เป็นฟืมทอผ้าของลูกค้าทางจังหวัดนครราชสีมาอำเภอห้วยแถลงเด้อจ้ะของคุณแม่ คุณแม่เพิ่นก็สั่งรอบที่สองแล้วจ้ะเป็นฟืมยี่สิบลบ แปดสิบสามเซนเด้อค่ะ เป็นฟืมทอผ้าสองตะกอค่ะ ส่วนกองสุดท้ายนี่ก็ไปจังหวัดนครราชสีมาคือกันค่ะ ลูกค้าเพิ่นก็สั่งฟืมทอผ้าสบายสองตะกอ ขนาดแปดลบสามสิบจับสามสิบสามเส้นเด้อค่ะงามๆสองตะกอค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ฟืมทอผ้าสองตะกอ มีเกือบทุกขนาดเด้อค่ะทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ก็ได้ค่ะสำหรับฟืมทอผ้าลายชีดแม่บุญหลายฟืมทองก็รับทำตามสั่งเด้อจ้ะแม่บุญหลายฟืมทองขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ